วันไหนตายแก่หรือตายหนุ่มไม่รู้ แต่ถ้าเราจิตเราอยู่กับพุทธมนต์ล่ะ อยู่กับพระล่ะ เราจะอายุ เกินนั้นก็ได้ท่านบอก เกินก็ได้ เพราะอย่าลืมว่าในโลกนี้มันไม่มี มันไม่ใช่ของใครละ ขนาดพระเจ้าท่านสร้างบารมีตรัสรู้แล้วท่านยังเอาไปไม่ได้นะโลก ทิ้งไว้ในโลกนะ ใช่ไหมทิ้งนะเอาไปแต่ความรู้สึกที่ไม่เกิดแล้วล่ะ แต่เราเนี่ยถ้าเรายังเวียนว่ายตายเกิดท่านว่าเราต้องสวดมนต์ สวดมนต์ภาวนานั้นนะ สวดตอนไหนก็ได้ตอนกินข้าวก็ได้ก่อนนอนตื่นนอนก็ได้ เราสวดทุกครั้งในจิตเราก็สว่างทุกครั้งอะ มันก็บันทึกทุกครั้งอะ ไม่ใช่จะสวดมนต์ก็ไปสวดที่วัดหรือสวดที่ไหนนะไม่ใช่ สวดที่ไหนก็ได้ขับรถไปก็สวดมนต์ดีกว่าเราไป ฟังเพลงหรือฟังข่าวอะไรพวกเนี้ยอย่าลืมข่าวทุกวันเนี้ยมันทำอันตรายเรานะฮะ ข่าวที่เรา เสพทางตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยบางทีมัน มีความรู้สึก ถ้าเราไม่ชอบมันมีความรู้สึก ไม่ดีเนี่ยที่นี้ความรู้สึกไม่ดีตรงเนี้ยมันกินเราอะมันกินธาตุเราใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
มันทำให้ ป่วยด้วย ป่วย
แล้วเหมือนบางทีเราไปอินกับข่าวหรือว่าอินกับสิ่งที่เราได้รับรู้มาไม่ว่าจะจริงหรือไม่จริงก็ตามบางทีเหมือนโมทนาบาปกับเขาไปด้วยเหมือนผสมลงกับเขาไปด้วยกรับกรรมไปด้วยหรือเปล่าคะมีส่วนร่วมในกรรมนั้นด้วยหรือเปล่าคะ
ก็ถูกแล้วถูกนะ ไม่จำเป็นไม่ต้องไปดูหรอกฮะ พอรู้ก็พอแล้วฮะ คือในยุคนี้เป็นยุคที่อยู่ยากท่านว่า เนี่ยมนุษย์ในยุคนี้อยู่ยากนะ ระวังที่สุดคือโรค เนี่ยระวังมากเลยท่านว่าไอ้โรคมะเร็งความดันเบาหวานหัวใจเนี่ย เองต้องระวังอาหาร ระวังน้ำ ระวังลมหายใจ มันต้องระวังนะ มันไม่ระวังไม่ได้เพราะนั้นท่านไม่ให้ถอดพระ ท่านไม่ให้ถอดพระเลย ให้ห้อยพระไว้
หลวงตาคะคำถามจากญาติธรรมนะคะ งานหล่อพระที่หลวงตาจัดขึ้นแต่ละครั้งค่ะหากหนูไม่สะดวกในการเดินทางแต่เปลี่ยนจากเอาเงินค่าเดินทางนั้นมาร่วมบุญโอนเข้าบัญชีหลวงตาเพื่อเป็นการฝากกระแสในการหล่อพระแบบนี้จะได้บุญมากน้อยแค่ไหนคะ
มันก็ได้บุญ ทุกอย่างที่หลวงตาทำนั่นแหละ หลวงตาก็ตาอ่าน ก็ อธิษฐานให้ทุกครั้งแหละ
แล้วจะเทียบเท่ากับการหล่อพระด้วยตัวเองไหมคะ
มันก็เหมือนกันนะ สมัยนี้ ไปไหนเขาไม่คบกัน เขาไม่อยู่ใกล้กัน
ค่ะ
ให้อยู่ไกลๆกัน ใช่ไหมจุเขากลัวโรคนะ
โรคระบาด
ใช่
ถ้าเกิดอย่างนั้นญาติธรรมก็สามารถที่จะอธิษฐานกับหลวงตาได้ก็คือ ข้าพเจ้า ไม่ว่าบุญใดก็ตามบุญบารมีใดก็ตามที่หลวงปู่ดู่หลวงตาม้าได้เคยทำมาตั้งแต่อดีตปัจจุบันอนาคตทั้งหมดข้าพเจ้าขอมีส่วนร่วมในบุญนั้นเปรียบเสมือนข้าพเจ้าทำเองทุกประการ
ใช่ถูกมันเป็นทานนะ คนในยุคนี้ มักจะเข้าใจเรื่องทาน จริงๆนะ จริงๆแล้วหลวงพ่อท่านไม่ได้สอนเรื่องพวกนี้มากนะพูดถึง ท่านสอนเรื่องสวดมนต์นะ การสวดมนต์เนี่ยมันมากกว่าทานนะเพราะมันเป็นบารมี10นะฮะ1 ใน 10เราสวดมนต์เป็น10นะฮะตอนที่หลวงตาฝึกกับท่านท่านให้ดูนะ ว่าไอ้ความสว่างกับทานกับสว่างกับสวดมนต์ต่างกันเยอะนะ สมัยท่านอยู่เนี่ย ท่านให้พิสูจน์ทุกเรื่อง ท่านว่าศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่พิสูจน์ได้ท่านบอก ไม่ใช่พูดลอยๆเองต้องพิสูจน์ให้ได้ว่านรกสวรรค์การเวียนว่ายตายเกิดเรื่องของกรรมนั้นมันมีจริงๆใช่ไหมล่ะ ตอนไปฝึกกับท่านถึงได้ลาออกจากงานไง10 ปีนะอยู่กับท่านมา ไม่รู้ท่านเคี่ยวขนาดแหละ ไปถึงท่านก็บอก ท่านก็พูดประจำแหละ มันก็เคี่ยวเราละ เองอย่าลืมนะท่านว่าโลกนี้ไม่ใช่ของใคร ถ้าเองอยากเป็นใหญ่นะเองสวดมนต์ไปฮะ ไม่ใช่ใหญ่ชาติเดียวท่านบอก ใหญ่แล้วก็ มันก็ ไปเหมือนเดิมเพราะไม่มีใครใหญ่ไง ไม่ใครใหญ่ตลอดถ้าอยากใหญ่ตลอดก็ต้องสวดมนต์ภาวนา นี่เรื่องจริงนะ เพราะเวลาสวดไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะเข้าใจไปเรื่อยๆไง เพราะจิตมันห่างจากความรู้สึกทางโลก มันก็จิตอยู่กับพระไง พระไม่มีอะไรมีเลยท่านบอก กว่าท่านจะเป็นพระได้ท่านก็มีโลกธรรมด้วยไง เนี่ย เองอธิษฐานนะสวดไปเรื่อยอธิษฐานเป็นเรื่องเรื่องเรื่องก็ต้องพิสูจน์ไง หลวงตาถึงพิสูจน์ไงตอนที่สวดกับท่านนะ สมัยแรกก็สวดไตรสรณาคมแหละ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังสังฆังอยู่กับพระเนี่ยอยู่ว่างๆก็นั่ง เที่ยงเลิกเขาไปกินข้าว ก็มานั่งหลับตาเขาไม่รู้ว่าทำอะไร ก็สวดพุทธังสรณังคัจฉามิอยู่นั่นนะ เข้าปีที่7ปีที่6ประมาณเนี้ย เคยถามท่านตอนใหม่ๆแล้ว ว่าผมนี่บวชได้ไหม ท่านก็บอกว่า มองแล้วยิ้มยิ้มท่านบอกถ้าเองฝึกเรื่อยๆนะเองไม่อยู่หรอกท่านบอกก็จริงอย่างที่ท่านว่า จริงฮะ แต่พอมันใกล้จะบวชนะก็อยากมีฤทธิ์ จริงๆแล้วอยากมีฤทธิ์ <laughs> อ่านหนังสือไม่ใช่หรอก อ่านหนังสือหลวงพ่อปานกับอ่านหนังสือ ของหลวงปู่มั่นนะใครเขียนนะ หลวงตาบัวเขียนนะ โอ้อยากมีฤทธิ์เลยเว้ยตอนนี้ถามท่านว่าชาตินี้ถ้าผมฝึกฤทธิ์ได้ไหมหลวงพ่อบอก ท่านก็ยิ้มยิ้มบอก มัน เองฝึกฤทธิ์เลยชาตินี้เหรอ เองฝึกมาทำไมมีประโยชน์อะไรท่านบอก ไม่มีประโยชน์เลยท่านบอก มีประโยชน์ตัวเอง เข้าเองสวดจักรพรรดิเนี่ย เองก็มีฤทธิ์แล้วท่านบอก เพราะจักรพรรดิคือพุทธะ จักรพรรดิคือพุทธะ แล้วจักรพรรดิเนี่ย ไม่ใช่ของใคร ยังมีอีกไปเรื่อยๆอยู่ <laughs> แต่ถ้าพุทธะนี่คือรวมบารมีไปแล้วคือตรัสรู้ไปแล้ว แต่จักรพรรดิยังอยู่นะ ไม่ใช่ของใครเลย แล้ว พลังงานมาก มากสุดๆเลยในยุคนี้ท่านบอก ถ้าเองจิตเองเข้าถึงจักรพรรดิเนี่ยเองอยากได้อะไร มันมีทั้งบุญญาฤทธิ์และอิทธิฤทธิ์ มันเหมือนคนโบราณที่เขาต้องการ เรียนคงกระพันนะท่านว่า คนที่เรียนคงกระพันเนี่ยก็คือคนที่จดจ่ออยู่กับอาคม จิตกับอาคม มันเป็นเนื้อเดียวกัน มันก็ยิงไม่ออกท่านว่า ถ้าจิตเราอยู่กับจักรพรรดิล่ะ เปอร์เซ็นต์ไม่ต้องมากหรอกเอา 60-70% นี่ก็ พอเข้าใจแล้ว เข้าใจยังตอนนี้ ทำไมต้องสวดมนต์น่ะ เพราะท่านว่ามันเป็นฐาน มันเป็นฐาน ถ้าเองไม่มีฐานเองเรียนพุทธศาสตร์ไม่ได้หรอก ถ้าบอกฐานของการสวดมนต์เนี่ย คือพรหม เองจะไปเกิดหรือไม่เกิดเองก็ขึ้นพรหม เพราะพรหมเป็นชั้นที่ไม่มีเพศท่านว่ามันเลยสวรรค์6ชั้นไปหน่อย มันต้องเข้าใจ นี่คือฐาน ไม่ใช่พุทธศาสตร์ เรียนพุทธศาสตร์ไม่ได้มีความเชื่ออะไรเลยเนี่ย ถ้าเราเรียนโลกนะยุคปัจจุบันเนี่ยนะ โลกมากเนี่ย มันปฏิเสธเลยว่านรกสวรรค์ไม่มี ใช่ไหมล่ะ การเวียนว่ายตายเกิดศูนย์น่ะ แต่ที่จริงไม่ใช่ มันพิสูจน์ได้ไง เพราะฉะนั้นเราไปกระจายบทสวดไปเถอะ ท่านให้กระจายบทสวดท่านไปแล้วให้กระจายรูปลักษณ์ท่านไป ใครไม่รู้จักข้าไม่มีในโลกนี้ท่านบอก ที่มันไม่รู้จักคือมันลืม <laughs> ถ้ามันมาเริ่มสวดมนต์มันมองภาพข้าบ่อยๆเนี่ยเดี๋ยวมันก็จำได้ หลวงตาถึงแจกรูปหลวงพ่อออกไป แจกไปทั้งองค์เล็กองค์น้อยทั้งห้อยนั่นนะ พระองค์เดียวได้ พอแล้วไม่ต้องหลายองค์หรอกนะ เนี่ยองค์เดียวเนี่ยอยากได้อะไรอ่ะอธิษฐานกับท่านเลย อ้าวท่านมีบริวารเยอะไงตุ เยอะมากในยุคนี้ สุดๆเลยฮะ เพราะนั้นจะสังเกตได้ ถ้าคนจับหลวงพ่อเนี่ย ปลอดภัยโดยประการทั้งปวง หลวงพ่อนี่แหละ เพราะฉะนั้นตุสโยกเนี่ยจับหลวง ท่านให้ดี
คำถามต่อไปนะคะ เวลาหนูสวดจักรพรรดิตอนนอนแล้วค่ะ จะตื่นตัวนอนไม่หลับจะทำอย่างไรได้บ้างคะ
มันไม่ใช่นอนมันหลับ ไม่ใช่ ธาตุนะอาจจะหลับ แต่จิตมันตื่น คนส่วนใหญ่ มักจะเป็นอย่างเงี้ย มันต้องดูว่ากลางวันเนี่ยมันเพลียไหม จริงๆจิตมันไม่เคยหลับ มันไม่เคยพัก คนที่จะจิตพักคือคนที่อยู่กับบทสวด สวดไปนานๆเข้าเนี่ยมันเริ่มเบา พอมันเริ่มเบาแล้วเมื่อเริ่มนิ่ง ใช่ไหม เริ่มนิ่มละถ้ามันเบานั่นคือพัก เนี่ยนั่งเนี่ยนะโมพุทธะในใจไปเรื่อยหรือบทไหนก็ได้อะ พอมันเริ่มเบาเบาไปเรื่อยหลายวันหลายเดือนหลายปีเบาเริ่ม มันก็เริ่มนิ่งละ นิ่งสักเป็นพักเป็นพักไปเลยนั่นคือจิตพักละ แต่ปกติธรรมดาเนี่ย <laughs> นอนกูก็ฝันแล้ว ใช่ไหมล่ะ วันไหนไม่ฝัน คือวันนั้น ไม่บันทึก ถ้าวันไหนฝันคือบันทึก ใช่ไหมล่ะ ก็ถูกแล้ววันไหนไม่ฝันคือเช้ามาก็สดชื่นนะ วันไหนฝันบางทีก็โอ้โหเมื่อย เพลียเลย พอโดนวิ่งมั่งไล่นู่นนี่มั่งเยอะแยะไปหมดเลย
อย่างนี้เรียกว่าจิตยังไม่มีกำลังใช่ไหมคะ
ท่านให้ควบคุมมันไว้ไง ที่ท่านให้สวดนะให้มีฐานควบคุมอารมณ์ ถ้าอารมณ์ไม่ดีมันก็กินธาตุเราไง ท่านถึงให้เปลี่ยนอารมณ์ ท่านว่าเองสวดมนต์ไปเหอะ จะค่อยๆเข้าใจไปเรื่อยๆเพราะว่า มันแก่ไปเรื่อยๆท่านว่า พออายุมากขึ้นนะมันจะรู้ไปเรื่อยๆ
คำถามต่อไปนะคะหลวงตา ช่วงนี้มีแข่งกีฬาซีเกมค่ะ เราในฐานะคนไทยสามารถจะนำกำลังจากการสวดมนต์ไปช่วยนักกีฬาไทยได้ยังไงบ้างคะ
ไม่ได้สนใจนะหลวงตาไม่สนใจ ถ้าจะให้ หลวงตาสนใจก็คือ แผ่ให้ วิญญาณ พวกเทวดาหรือพรหมนั่นนะ ให้เขาช่วยเหลือ พูดถึงนะ
คำถามต่อไปนะคะ หลวงตาบอกว่าฝันคือบันทึก หนูฝันถึงหลวงตาว่าหลวงตามาในฝัน เห็นเลขงวดที่ออกล่าสุดด้วยค่ะ แบบนี้ไปบันทึกอะไรตอนไหนคะ
อ้าว ทำไมออกหรือไม่ออกอ่ะ ถ้าไม่ออกก็ผีหลอกละ
อ๋อค่ะ
ออกโอ้โห โชคดีแท้ๆเลย ไม่ใช่ซื้อ10-20 บาทนะ ถ้าฝันอย่างนั้นทุ่มเลย ทุ่มเต็มที่เลย เอาให้ตั้งตัวได้เลย
คำถามต่อไปนะคะหลวงตา เวลาเราอยากได้บ้านได้รถค่ะ เราจะขอหลวงปู่อย่างไรได้บ้างคะ
จำเอาไว้เวลาขอให้ท่านช่วยเหลือต้องดูกำลังตัวเอง เข้าใจไหม ดูกำลังตัวเองก่อน หลวงพ่อท่านไม่ต้องการอะไรทั้งสิ้น อธิษฐานขอได้ทุกเรื่อง แต่ท่านให้สวดมนต์ ขอแล้วก็สวดมนต์บอกหนูจะสวดมนต์วันละ3 จบ 4 จบวันละ100 200เนี่ยแค่นี้แหละ ท่านไม่ต้องการอะไรเลย ถ้ามีคนถามท่านว่าเอา หลวงพ่อไม่ขอส่วนแบ่งนะโน่นนี่นั่นนะบอกเขาไม่เอาหรอกก็ เพราะข้าให้เขาสวดมนต์เนี่ย เพราะให้เขา มีจิตสว่าง มันจะได้บันทึกบุญมั่งท่านว่า เอาจริงท่านไม่ต้องการอะไรฮะ ลองอธิษฐานขอท่านที่ ตู้เคยไหม สวดมนต์ใช่ไหม ได้ ท่านต้องไหนสวดมนต์ ทุกสวดมนต์นานๆเข้า ขอได้ทุกต้องเพิ่มขอขึ้นไปเรื่อย ต้องเพิ่มบทสวดขึ้นไปเรื่อยๆเพิ่ม ระดับสวดไปจาก100 200ไปพันมีคนอยู่คนหนึ่งสวดวันละพันนะ ไม่มีโอกาสได้หายใจเลยอะ วันละพันนะคิดดูดิ ต้อง ลดลงมา เพราะมันไม่มีเวลา ไม่ได้มีสมาธิเลยเพราะเร่งอย่างเดียวเลยแล้วก็ กดอย่างเดียวเลย อันนั้นมันเกินไป <laughs> เอาแค่พอดีพอดีพอ
คำถามค่ะหลวงตา ทำไมในศาสตร์จักรพรรดิต้องวางลูกแก้วไว้ตามที่ต่างๆด้วยคะ
อ๋อมันเป็นแก้วสารพัดนะ มันเป็นลูกแก้วมันเป็นทรัพย์ของจักรพรรดินะ ส่วนหนึ่งของจักรพรรดิ แล้วก็ดูดีด้วยวางลูกแก้วใช่ไหมตุ๊ มองแล้วดูดี นี่ต้องหาลูกแก้วเล็กๆมาวาง ในอนาคตก็ใครอยากได้ก็ ทำบุญเอาทำบุญไปเอาเลย มองนี่ไม่มีอะไรก็เนี่ยลูกแก้วเนี่ยลูกแก้ว
ญาติธรรมถามว่าเขาบอกว่าคนที่ไม่ทานเนื้อสัตว์จะไม่ป่วยง่าย แล้วอย่างคนที่ทานเนื้อสัตว์ก็ไม่อยากป่วยต้องทำยังไงคะ
คนไม่อยากป่วย ไม่ยากเลย ท่านบอก ทรงอารมณ์ให้ดีก็ไม่ป่วย หลวงตาเห็นพระหลายองค์นะเห็นจริงๆนะเนี่ย ไม่ป่วยนะ มีป่วยโรคเดียวก็โรคตายนะ กำหนดชีวิตได้ด้วยจิตอย่างเดียวเลยตุ จิตอย่างเดียวเลยฝึกจิตนี่แหละ ควบคุมได้ทั้งหมดเลย จะอายุเท่าไหร่ มีอยู่ 3-4 องค์ในประเทศไทยเนี่ย ตายแล้วเกิดกับคนตาย ไม่เคยเข้าท้องมาหลายปี มาหลายภพชาติแล้ว สุดยอดไหมพุทธศาสตร์ในสุดยอดเลยอะ ถ้าหลวงตาไม่ลาออกจากงานมาหนีมาหรอก ถ้ามาโลกนี้มันไม่ใช่ของใครนะ เป็นของใครไม่จุเป็นของผู้เจ้าก็ไม่ใช่เป็นของผู้ใดก็ไม่ใช่ เวียนว่ายตายเกิดเองต้องเวียนว่ายตายเกิด พอเองฝึกไว้เองจะเข้าใจในอนาคตนะเองทุกข์เองก็เข้าใจในการบรรเทาทุกข์เองสุขเองก็ไม่ติด ใช่ไหม ไม่เห็นยากเลยเกิดเกิดตายตาย ยิ่งยุคนี้ท่านบอก100 ปีอะ100 ปี 40,000 วัน วันหนึ่ง24 ชั่วโมงตัวอยู่สักกี่วันเอาตายแน่นอน ไม่ต้องไปด่ากันหรอก ไม่ต้องไปว่าใคร ใครยังไงกูไม่สนใจกูสวดมนต์อย่างเดียวพอแล้วอายุยืนไหม อารมณ์ดีอายุยืนไหมถ้าก็ดี ฉะนั้น เกิดมาเสวยบุญมันต้องอารมณ์เป็นบุญไง นะ ฤาษีที่ทำ ตั้งหลายองค์ไม่เคยเห็น นั่งหลับตาอย่างเดียวเลย ไม่ลืมตา อ้าวลืมทำไมอ่ะ ถ้ามันไม่มีความสุขมันจะไปหลับทำไมล่ะ มันต้องมีความสุขสิ <laughs> ใช่ไหมล่ะ ที่เราทำไปทุกวันเนี่ยเราทำให้คนมาฝึก อย่างน้อยๆ100 คนได้สัก 2-3 คนก็โอเคแล้ว เนี่ยชาวบ้านแถวเนี้ย มันก็กินนอนสวดมนต์ใช่ไหม หลวงพ่อท่าน ชื่อท่านอยู่แล้วอ่ะ ท่าน support อยู่แล้วหลวงพ่อเนี่ย ขอให้มีคนมาสวดเถอะ จะเอาเท่าไหร่อ่ะ อย่าไปเก็บนะ ห้ามเก็บท่านบอกห้ามเก็บมาก
เก็บอะไรอ่ะ
เงินนี่ห้ามเก็บตู้นี่ห้ามเก็บ เดี๋ยวทับตาย เห็นไหมทับตายมาหลายองค์แล้วน่ะตายอย่าเขียดเลย เพราะฉะนั้นมาก็รีบไป ใครยิ้มให้ตู้ก็แจกไปเลย ชาวบ้านแถวเนี้ย ก็ถูกแล้วไง
คำถามต่อไปนะคะ เวลาสวดมนต์ก่อนนอนค่ะ จะรู้สึกวิววิวที่หลัง เหมือนไม่ได้อยู่คนเดียวทำให้ไม่กล้าสวดมนต์เป็นเพราะอะไรคะ
โธ่ สวดมนต์ในศาสตร์หลวงพ่อเนี่ย โดยเฉพาะผู้หญิงนะ พอสวดแล้วเริ่มเห็นวิญญาณ ก็กลัวแล้วก็ไม่สวด ไม่สวดมันก็ไม่มาที่วิญญาณ เพราะมันไม่มีบุญไง ถ้าลองสวดเมื่อไหร่มาเมื่อนั้นแหละ ก็บอกแล้วว่า <laughs> บทสวดเนี่ย เป็นบทที่ ดึงวิญญาณนะแถวๆนั้นมาหมดอะ มีวิญญาณเป็นเพื่อนก็มีมนุษย์เป็นเพื่อนจะเอาอะไรอะ
วิญญาณ
ถูกละ วิญญาณเรานึกเนี่ย ได้อะ หลวงตาบอกคนหลายคนแล้วบอกพิสูจน์สิ ถ้ามันมีวิญญาณจริงๆอ่ะ ก็บอกดิว่า สวดมนต์สักพักก็บอกไปที่เนี่ย เดี๋ยวเย็นอยากกินส้มตำเนี่ย แน่จริง เอาส้มตำมาให้กินดิ มีฮะเดี๋ยวคนก็มาให้ เดี๋ยวมันก็ไปบอกคน <laughs> จริงไหมล่ะก็จริงอ่ะ ใช่ไหม ใช้คนกับใช้วิญญาณอันไหนง่ายกว่ากันนะ
วิญญาณ
ถูก นึกอย่างเดียวมันก็มาแล้วไง วิญญาณไม่เหมือนเราเนี่ยวิญญาณไม่ต้องเสียค่ารถ มันนึก ไปไหนมันก็ไปแล้ว อย่างเราต้องเดินไป นึกไปก็ถึงอ่ะ ถึงแต่ใจไงแต่จะไปทางทางก็ต้องเดินไปไง ก็ถูกแล้วนะตุ๊
ญาติธรรมถามว่าเชื่อและศรัทธาหลวงปู่หลวงตามากค่ะ รับรู้ด้วยว่าการสวดมนต์จะมีพลังงานมาก แต่กลัวจะเจอผีวิญญาณจะแก้ปัญหาอย่างไรดี และผีน่ากลัวไหมคะ
ไม่เคยเห็นผีใน ทำอันตราย หลวงตา สมัยออกจากถ้ำเนี่ยมีคนไปบอก ไปนิมนต์ประจำเลยโอ้ยดุมากเลยเนี่ย ช่วยหน่อยก็ไม่เห็นที่ไหนมันดุนะ ปกติคนเห็นผีเนี่ยเขาเดินไปเดินมานึกว่าเขาดุมันไม่ใช่ ผีมันก็มนุษย์เนี่ยมันก็เดินไปเดินมาแต่มันคนเห็นนะ ก็ต้องโอ้โหเฮียน ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไป ให้บุญเขาเข้าไปแล้ว จริงไหมสุว่าเอาตรงไหนมันเฮี้ยนบ้างเอา ไม่มีอ่ะ ยกเว้นเจ้ากรรมนายเวรนะใช่ เคยเป็นกรรมต่อกันนะใช่
ญาติธรรมถามนะคะ ช่วงนี้น้ำมันแพงค่ะ โควิดระบาด อะไรก็แพงไปหมดค้าขายไม่ดีเลยค่ะ ต้องทำยังไงคะถึงจะทำให้ค้าขายดีขึ้น
โอ้ มันก็ยากนะมันไปทั่วโลกนะไม่ใช่ประเทศไทยประเทศเดียวนะ มันไปโทษใครไม่ได้ตอนเนี้ย มันก็หนีมากินจับไฉไข่พะโล้กันแล้วกัน มันไม่มีที่ไปก็ทำมึงอะ ฟรีฮะเรากินฟรี
เวลาไปวัดค่ะ นอกจากทำบุญหยอดตู้แล้วมีวิธีไหนอีกไหมคะ ที่จะไปวัดเรา ให้ได้บุญเยอะๆค่ะ
สวดมนต์นี่แหละบุญเยอะที่สุดละ คนในประเทศไทยยัง ผิด เข้าใจผิดนะ เวลาจะไปวัดนะโอ้ไม่มีสตังค์ไม่ไป ที่จริงไม่ใช่อันนั้นมันเป็นทาน ไปนั่งสวดมนต์นะมองภาพของพระ มองภาพกันนะเวลา กราบพระก็ นั่งคุกเข่าแล้วก็มองท่านใช่ไหมล่ะ ท่านมีรูปมีนามนะ ท่านมีพลังงานนะ <laughs> มองสบายถวายชีวิตแล้วก็ อธิษฐาน คุยกับท่านก็ได้ด้วย ได้บุญมากก็หยอดตู้อีก ไม่ใช่ไม่หยอดนะถ้ามีก็หยอดมั่งอะ แต่อย่าไปหยอดเยอะ เอาพอดีพอดีที่มี
อยากตักบาตรตอนเช้าค่ะ แต่ตื่นไม่ทัน สามารถทำยังไงได้บ้างคะ นอกจากสวดมนต์ค่ะ
อ้าวก็เก็บเงินไว้ วัดไหนเขาทำอะไรก็ไปถวายเขาดิ วัดในประเทศไทยเยอะแยะไป ใช่ไหมจุ วัดไหนเขากำลังสร้างโน่นสร้างนี่ก็ถวายไว้ดิ
การที่เรานำพระไปถวายหลาย หลายวัดค่ะ หลายสถานที่เราจะได้บุญแบบไหนบ้างคะ และพระแต่ละวัดที่ถวายพลังงานจะเท่ากันไหมคะ
ไม่เท่ามันอยู่ที่วัดนั้นเขาสวดมนต์หรือเปล่า ทำกรรมฐานหรือเปล่า เวลาสวดมนต์มันไปตามรูปลักษณ์นะ ท่านเคยให้ดูนะฮะ สมัยที่ฝึกอยู่กับท่านนะเวลาสวดเราเนี่ย พุทธังสรณังคัจฉามิมันไปตามรูปลักษณ์ที่ท่านสร้างนะ รูปเล็กรูปน้อยรูปใหญ่ ตั้งย้อนตั้งแต่อดีตนู่นนะ ท่านสร้างเจดีย์สร้างอะไรมาถึงปัจจุบันนะมันย้อนอดีตแล้วมันไปอนาคตให้สวดมนต์นี่แหละ ไม่ธรรมดานะสวดมนต์ คนยังเข้าใจผิดนะ สวดมนต์แต่ละครั้งเนี่ย มันก็ห่างจากความไม่ดีทุกครั้งแหละ ห่างจากกิเลสตัณหาอุปทานมันหนีไงมันห่าง ถ้าเราสวดใหม่ๆมันชินนะ สวดจากนี่ไปตอนแก่นะ โอ้เป็นคนที่มีประโยชน์มากเลยฮะ ไปที่ไหนผีตามฮะ ใครคิดร้ายเนี่ยผีจัดการฮะ จริง เพราะ ลูกพี่มันไง ลูกพี่นะได้บุญจากลูกพี่ก็ใช่ไหม จริงไหมจุ <laughs> ก็จริงไง มันง่ายๆแต่คนมองไม่ออกนี่
เหมือนเวลาที่เราไม่อยู่ที่ไหนก็จะมีวิญญาณมาเฝ้าของให้
ถูกฮะ
เฝ้าบ้านให้
ใช่ ต้องบอกเขานะฮะ แต่ถ้าเขาไปเกิดแล้วก็ ช่วยไม่ได้นะเพราะวิญญาณมันก็จะไปเกิดเหมือนกับเราเนี่ยนะ